ที่พี่เห็นพี่พี่เห็นเองไฟกันตรงนี้ใช่ป่ะพี่ยืนดูข้างบนตอนแรกอ่ะเราโคตรได้เปรียบเลยแต่เราเน้นเน้นเน้นชุบอ่ะเราชุบ
นะมานะนั่นไงนั่น
ใช่พี่สาวครับที่ไปแสดงหนังที่ต่างประเทศที่รับบทเป็นตัวประกอบ
เราตายกันบ่อยอย่างแรกเลยอ่ะเรารีบอ่ะ เราต้องแบบว่าพยายามแบบ ยื้อไว้ไปให้เพื่อนแบบคนนึงแทงก่อนก็ได้แล้วก็รีบจบให้เร็วอย่างเงี้ยไบโพล่าพ่อมึงอะกูแค่น้อยใจ
แม่
มันไม่โทรมาหากูบ้าง
กูเลือกเขาเยอะทำไงได้อะครับสู้สู้ครับ
อืม ว่ากูเข้าเมืองหรือยังทำเหมือนแบบ moment อย่างนั้นเนี่ยแบบ เฮ้ยตอสเข้าเมืองยัง แต่ไม่ได้กดเขาอะไรเขา
พี่ก็รู้นะผู้หญิงที่ชอบเล่นกับความรู้สึกควรทำยังไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผมรักพี่
ครับผม พี่กินข้าวยังครับ กิน กินหญ้ามันอร่อยทำไมกินบ่อยใช่น้อง
เนี่ยอย่างไอชินอย่างเงี้ยอย่างไอชินอย่างเงี้ยมึงควรตัดพี่โทนี่ออกไปเว้ย
ทำยังไงให้ตัวเองดังดีหนึ่งเล่นกับมาลีสองเอาปืนไปยิงมันโอซ
ไอเซเว่นมึงอะ อย่างไอเวียงเงี้ยมึงควรเอาพี่หลงเว้ย
ี
ไอไอมันแตงเนี่ย หลงเฉินบังเนี่ยหลนเฉินบังโทนี่กี เมื่อเอาหัวมันออกไปเว้ยเชื่อกูถ้ามึงเอาหัวหัวมันออกไปอ่ะง่ายอย่างเงี้ยง่ายละ
กูหาแม่แหม่มมาตั้งนานสุดท้ายก็เจอจากดูสตรีมน้องชายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวีทายาทซามวินิต
ปุ๊บเลย แต่ขออุ้มกันนานๆ
ครับผม
งานนี้สบาย
สวัสดี
ฮัลโหลครับเสีย
ว่าไงครับเอ้ยมีไม้ขายป่ะในแก๊งในแก๊งเรามีไม้ขายป่ะถามให้หน่อยดิ
หกเก้าแปด มีสองอัน
มีใครมีไม้แพ็คขายปะ
กูน่าจะมีนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม้แพ็คสะอาดสะอาดนะเขาบอก
มีนะ
ครับครับ
มันมีแต่ไม้เปื้อนเลือดอะดิ
ไม้เปื้อนเลือดพ่อมึงเนี่ยรับหลังกูเดี๋ยวแก๊งกูใหญ่ตอนไหนกูจะกระทืบแม่งเลยแหละ
เอาเท่าไหร่ครับคุณตาติ
เอาเจ็ดห้าสองครับ เอาหมดเลยครับเอาหมดเลยครับ
เอาเจ็ด เอาหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันขายแพ็คเท่าไหร่อ่ะ
อ่าห้าสิบถึงหกสิบครับสภาตอนแรกผมเคยรับหกสิบโดนสภาเรียกไปครับ
ใช่หรอ
ใช่ครับใช่ใช่เขาเรียก
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไร
เลขเจ็ดห้าสองครับ
กล่องส้มไม่มีแล้ววะ
แป๊บนึงนะผมเก็บก่อน
เนี่ย
มีอีกป่ะครับ
อันก็ได้อ่ะมีรถอ่ะ
โอเคครับ
นี่แหละมีสองร้อยแพ็ค
อ่ะเท่าไหร่ครับพี่ หรือให้เลย
บอกคุณแป๊บนึง
ขอบคุณครับพี่
ไอ้ตาเอ้ยไม่ใช่ไอ้
เอ้ยอ๋อ
มีสี่
เหี้ย
ครับครับครับ
อัน
เอาไปใส่รถสองอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแป๊บนึง
พี่งอมผมก็งอม
ห้าสิบคูณร้อย
ปะ
หมื่นหนึ่งนะพี่เลขอะไรครับ
เลขหนึ่งสี่สี่
เลขอะไร
โอนเลยเหรอ
ส่งแบบพี่กรหน่อย
นะพี่
หนึ่งสี่สี่
ครับขอแรงแรง
หนึ่งสี่สี่
ร้อยสี่สิบสี่อ่ะความชัดเจนที่เขามีให้คุณอ่ะ
ว้า ตอนนี้เขาผมเหมือนไม่ชัดเจนเลยอะครับ
<laughs>
ที่เขามีให้ผม
ใช่เหรอแปดบิตเลยที่อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับ ไม่ครับอันนี้ขอบคุณมากครับพี่ชายขอบคุณมากครับ
ครับ
มีมีมีเหลืออีกไหมพี่สักเศษเหลือเศษเหลืออะไรอย่างเงี้ยให้ให้แบบให้ให้เด็กมันอะไรอย่างเงี้ย
เรือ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 อ่ะ ได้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 นี่นี่นี่เอาเสร็จไปทางนั้นละเลขอะไร
ขอบคุณครับ
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เจ็ดห้าสองครับพี่
กูตีเสียไปเป็นกี่สิบล้านไอ้เหี้ยกูต้องมาให้ ให้ไม้
ไม่เป็นไรครับ
ของจริงจัด ใช่ไหมล่ะไวรัสตู้เก่า
ใช่ครับพี่ <coughs> หาแดกกับแก๊งไอ้ตู้นี่แหละไอ้เหี้ยมันซื้อขายง่ายดี
มึงต้องเอาพี่หลงไปไกลไฟที่สุดอ่ะนั่นแหละไอ้หลงมัน
ไอ้ตุ๊กมันอยู่ไหนอะ
ไม่พากูไปส่งตรงนั้น
ตัวดีเลย
พากูไปส่งตรงนั้นก่อน
ที่แปด
ฮัลโหลครับมีมีใครเหลือไม้อีกไหมครับเผื่อแบบว่าทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบแบ่งเบาภาระแก๊งขายได้เงินมาอะไรอย่างงี้ไง
ตู้ตรงไหนแล้ว
ฮัลโหลครับมีใคร
เอาไม้ไปทำอะไร
อะไรนะครับเอาไม้มา
เอาไม้ไปทำอะไร
ทำกล่องเตรียมอาวุธครับ
ต้องสิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อรับ
ต้องสิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
รับกล่องหมื่นหนึ่งขายหมื่นสองอะไรอย่างงี้ปะ
อะไรไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมจะขึ้นนะไม้ภู
ตอนมึงโดนใบแดงถ้าคนดูเขาไม่บอกเขาก็ไม่เคยห่วงคุณหรอกรู้ตัวได้ละต๊ะ
โอ้ ยแล้วแหละวันนั้นยังเห็นประกาศโพสต์ขายอยู่เลยกล่องตีวุฒหมื่นหนึ่งแต่รับมาหมื่นเดียว
โอ้โหไม่เคย
กำไรหนึ่งพัน
โอ้โห มีไม้ไหมครับใครมีไม้ขายไหมครับ
ไอ้ตู้เคลียร์บินยังวะ
เคลียร์ไปแล้วกูอะ
กูยังไม่เคลียร์เลยอะไอ้วิงอยู่เนี่ย
มึงก็ไปบอกไอ้วิงดีบอกกูแล้วมันได้อะไรอะ
ไม่ก็ถามว่าเคลียร์กันยังกูทักกูเรียกไอ้วิงหลายรอบแล้วมันไม่มันไม่อยู่
กางเกงลายลายมังกรไปไหนอะตัวตัวจี๊ดอะ
ตัวจี๊ดไม่อยู่วันเนี้ย ตัวจี๊ดไปฉีดยา เอางี้ขอฟังแผนจากหัวหน้าเสียไม่ได้สมองเพชรที่สุด
ไม่ จากที่พี่เห็น
นะมานะนั่น
พี่พี่เห็นเองไฟท์กันตรงนี้ใช่ป่ะพี่ยืนดูข้างบนตอนแรกอะเราโคตรได้เปรียบเลยแต่เราเน้นเน้นเน้นชุบอะเราชุบ
นั่น
ใช่พี่เปล่าครับที่ไปแสดงหนังที่ต่างประเทศที่รับบทเป็นตัวประกอบ
เราตายกันบ่อยอะอย่างแรกเลยอะเรารีบอะ เราต้องแบบว่าพยายามแบบ ยื้อไว้ไปให้เพื่อนแบบคนนึงแทงก่อนก็ได้แล้วก็รีบจบให้เร็วอย่างเงี้ย พอได้มาสักคนนึงก็พาไปอยู่ตรงซ่องที่มุมเราได้เปรียบอย่างเงี้ย
ใช่หรอแล้ว
เข้าใจปะเอามันจะได้ชุบเพื่อนไม่ได้ไงไม่งั้นก็อุ้มแล้วก็แทงเลยก็ได้ไม่ต้องให้มันชุบอะไรอย่างเงี้ย
เชีย เชีย
ไม่ยาก
ใช่หรออุ้มไว้ในมือแล้วแทงมาเลยนะ
ใช่ ก็แทงแล้วก็หนีมาหาเพื่อนไง
โง่ โคตรตอดเนี่ย
แต่เราพลาดเห็นเห็นปะที่เขาถือศพเราแล้วเขาก็แทงกับกับพวกเองต่อ
คิดได้ยังไงเนี่ย
เห็นไหมเองก็ชุบไม่ได้
นี่ไง พอตอสเป็นของตอสแบบนี้ไง สมองเนี่ยดูดิ
<laughs>
อืม ลองลองดูลองเอาไปทำดูถ้าอยากไฟชนะนะแค่แค่นั้นเนี่ย เวลาตายอ่ะ
แล้วเวลาเวลา
เขาก็รีบทำงานให้เสร็จก่อนไงต๊ะพอเสร็จแล้วก็จะมาอยู่กับเอ็งยาวไง
เวลามันตายอ่ะเวลามันตายเราจะเพิ่งรีบไปช่วยเพื่อนเลยพออยู่กับอ่ะสมมติเพื่อนดวลกันอยู่ใช่ป่ะหนึ่งหนึ่งเราปิดไอ้
ดวนอาตู
เครื่องหมาย
นี่ได้
ดูเอล
สี่เหลี่ยมงอมบ่อยไม่ช่วยหรอก
เราเราลากไอ้เนี้ย เข้ามาเข้ามาหาเพื่อนที่เราได้เปรียบเราก็วางรีบไปช่วยเติมเพื่อนแค่นั้นเอง
หวัดดีครับ
อ๋อแล้วถ้าสมมติถ้าสมมติเพื่อนแผ่วแบบโดนโดนโดนบัฟจนแผ่วอ่ะต้องทำไงอะ
ก็
ถ้าเป็นมุมของคุณต๊อดคุณต๊อดจะทำไงคุณจะแก้ไง
ถ้ามันแผ่วก็เหมือนใจมันเหมือนใจมันไม่สู้แต่แรกแล้วอะ อืม
แล้วคุณต๊อดเคยแผ่วไหมเวลาเตียบแก๊งใหญ่อ่ะ
อืม ไม่แผ่ว
เคยงอมไหมเคยงอมไหม
ก็งอมที่เด็กมันแผ่วไง ไม่รู้ว่ามันเล่นมามันเป็นเกมอ่ะ ก็อยากเล่นแบบให้มันหนุกๆไปเลย
เฮ้ย
มันก็คนเราก็คนชนกัน้ได้ดิเอ็งไปกลัวคำบัฟของพวกมันทำไมอ่ะ
เอาแล ว อ่ะถ้าสมมตินี่นี่เป็นไอ้นี่เป็นอาหลงอะจะทำไงอะถ้าอาหลงตะโกนใส่อะตายดังๆอะแบบที่เขาชอบตะโกนอะจะทำไงอะ
ก็บอกดิมึงดิตาย ตะโกนดังๆไปเลย แฮงมาด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยเมื่อวานนี้ไปถอนมาไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ใช่
กินอะไรหนหงทองปะ
ฮะจินไอ้นี่ล้วงไอ้ตาเหี่ยวตาเหี่ยว
รวมข้าวอ่ะพี่
ไม่ตาเหี่ยวไง คนละเจ็ดสิบอ่ะ
เฮ้ย โคตรระห่ำอ่ะเดี๋ยวนี้กินของถูกได้แล้วไงไม่แสบคอเหรอ
มันก็ตามมีตามเกิดนะน้องชาย เงินที่บีก็ฝากเจ้าของเว็บไปหมดแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ฝากไปแต่เขาไม่ให้ถอนคืนอ่ะเน้นฝากไม่เน้นถอนนั่นเอง
ได้ข่าวว่าเป็นแบบเจ้าพ่อสล็อตตัวพ่อนี่ใช่ไหม
โอ้โหไม่ใช่ครับ มีไม้ค่ะ
เวลาปั่นเราเวลาปั่นแล้วมันแตกรู้สึกไง ดีใจไหม
กำไรไง
แบบ ดีใจไหมดีใจไหมเวลาปั่นแล้วแตก
รออะไรอ่ะน้องชายเฮ้ยน้องชายหา
แล้วถ้าปั่นแล้วเสีย
หาไม้ให้พี่หน่อยได้ปะพี่อยากได้ไม้มาก
หาเงินยังไม่มีผมไม่มี
มีปูนขายปะ
ปูนไม่มีเหมือนกัน ไม่จกเราหรอเดี๋ยวนี้
อ๋อไม่อยากลงมือเองช่วงนี้แบบไม่อยากเป็นทำอะไรทั้งสิ้น
แล้ว แล้วธุรกิจห้าร้อยโลยังทำอยู่ไหมปล่อยเช่าวันละห้าหมื่นอะไรเงี้ย
มีมีปล่อยอยู่ครับปล่อยอยู่ปล่อยอยู่
สวัสดีครับพี่มาลีกล่อมาก
ใช่เหรอแล้วมีคนเช่าไหมมีควายมาเช่าไหม
มี มี
หึ
มันก็ไม่แพงนะวันละห้าร้อยวันละห้าหมื่นอ่ะเขาไปตกสองชั่วโมงเขาก็เกือบได้คืนแล้วอ่ะเขาได้คืนเลยแหละมันได้หกหมื่นอ่ะที่เหลือก็กำไรชีวิตเขาไง
ใช่เหรออันนี้คือคิดมาหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
แล้วใครเช่าอยู่ตอนนี้ใครเช่าอยู่
อ่ามีคนฟาร์มของครับเฝ้าอยู่ เขาเฝ้าอยู่เอ้ยเขาฟาร์มเขาเช่าอยู่เขาเช่าอยู่ เช่าไปสามคันแล้ววันละแสนห้า
แล้วถ้าเราโดนบิดอ่ะ บิดรถเงี้ย ฮัลโหลวิ่งไหนอ่ะ
ไม่บิดหรอกครับ ไปทำสัญญา
ไม่มันไม่กลัวอยู่แล้วตอนเขาไปขายก็ไปดักนะ
แล้วมีปล่อยปล่อย ปล่อยเงินกู้ไหมมีปล่อยเงินกู้ไหม
อ๋อไม่ปล่อยครับไม่ไม่
เงินกู้ตอเตี่ย
กูเรียกมึงไปแต่เปิด
ไม่มี ไม่มีปล่อยไม่มีปล่อยอันนี้ผมไม่มีปล่อย
โอ้ที่ขายกล่องกล่องติวยังหมื่นหนึ่งหมื่นสองอะไรเงี้ย
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ขายเลยเอามาเอามาตีอยู่เนี่ยมาตีอยู่เมื่อกี้นี่ตีได้ไม้มาอันหนึ่งละขาดอันหนึงเนี่ย
รับมาหมื่นเดียวอ่ะ
ไม่พออะน้องชายพอจะมีสัก ขายพี่ป่ะ อันละหมื่นนะน้อง พี่ชายน้องชาย
ไม่มีเลย
รู้ว่ามีในแก๊งเองต้องมีคนเหลืออยู่ในตู้ดึงแหละ รวมกันมาก็ได้ พี่เอาเองก็ได้
กล่องตีวุฒขายหมื่นซื้อหมื่นหนึ่งไปขายต่อเท่าไหร่อะ หมื่นสอง
อ่าอ่าใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วทำทำงานเพื่ออะไรทำงานทำไมอะ
เอา ก็
เหลี่ยมเหลี่ยมเหรอ
ไม่ได้เรียม
หรือว่าธุรกิจ
มันก็ต้องแบบว่าหาเงินใช้ในแก๊งไงน้องชาย
แล้วไอ้วิธีนั้นยังทำอยู่ไหมกู้กู้เงินอ่ะไอ้กู้เงินอ่ะ ที่จะกู้เงินจากแก๊งใหญ่สิบล้านแล้วไปคืนสภาแล้วพอครบสองเดือนก็ไปคืนเอาเงินจากกู้เงินจากสภาสิบล้านไปคืนแก๊งใหญ่
กู้เงินน่ะ ใช่ทำอยู่ครับจะทำอย่างนั้นอยู่
ทำหรอ
ทำสิ
แล้วเขาจับแล้วถ้าเขาจับได้ว่าเหลี่ยมมาทำไงอ่ะ
เอาเขาไม่รู้หรอก เพื่ออะไรตู้
ไปกินพิซซ่า
ฮัลโหลครับในแก๊งไอ้ โนโตเลียไอ้โนโตเลียสเนี่ยครับมีใครขาย ไม้แพ็คกับปูนไหมครับอุ้ยกล้องเตรียมอาวุธนะครับ แก๊งใหญ่มันต้องใช้เงินนะ
หมดหมดตู้แล้วครับหมดตู้แล้วครับหมดตู้
ไม่บางครั้งเราอ่ะมีของอ่ะเราก็ต้องช่วยแบ่งภาระหัวหน้าแก๊งคือการแบบเออมีของอะไรแบบในตู้ก็มาขายใช่ไหม
ถูก
อืม
กูเห็นพูดมาสองรอบแล้วถ้ามีมันคงขายมาตอนเลยโพสต์มึงว่าเวลาเนี้ยมึงโพสต์หาเหอะเชื่อกูเถอะ
ครับ อืม คนเลยแล้วกัน
คุณต้อยอยากได้ของไหมอยากได้ของฟรีไหมอยากได้ของฟรีไหมอยากฟาร์มของไหม เห็นไอ้สูตรแดงๆที่ยืนยืนอยู่ตรงตู้ไหมกากินังอ่ะ
ใช่
เอาแม่งดิไหนไหนลองลองลองเสวนาดิ
มันมันติดมันมันมันติดอยู่เดี๋ยวโดนสภาปรับเป็นหลายวันวันพรุ่งนี้พี่ก็ใส่สูตรได้แล้วใจเย็น
ไอเจมส์อยู่ไหนวะไอเจมส์
ใช่เหรอแล้วตอนจังหวะพี่ใส่สูตรพี่จะคิดจะเล่นกับใครไหม
นะ
ไอเจมส์ปลดล็อกรถดิเจมส์นั่งรอ
หาพวกสูตรเทาก่อนอะ
ใช่แล้วไหวเหรอ
หึ
ไหวเหรอถ้าสมมติจะตีหัวกับแก๊งโตอะไรเงี้ยไหวเหรอโตก็สูตรเทาเนี่ย
เอาก็เอาง่ายๆได้ทุกโต
ใช่เหรอ
คำเดียวเลย
ยกเว้นสี่คิงหรือว่าอะไร
ยกเว้นสี่เกียร์
ใช่เหรอกับ บี ซี ไหวไหม บี ซี ไหวไหม บี ซี ก็อยู่ tier สองนี่ได้ข่าวอ่ะ
อ้าวทำไมเขาไม่อยู่ tier สองอ่ะ
เขาลดคนมาอยู่ tier สองแล้วนี่กล้าไหมกล้าไหมกล้าไหม จะกล้าไหมนะจะกล้าหรือเปล่า จะกล้าไหมนะตอติจะกล้าหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนได้สูตรมาแค่นั้นแหละ
ไม่กล้าชัวร์ถึงได้สุดมาก็ไม่กล้าหรอกผม ความคิดผมนะ คิดง่ายๆเลยนะ
เอาง่าย
ถ้า เสียไม่ได้เปิด บี ซี อ่ะ สุดท้าย เสียไม่ได้ก็จะงอมสู้ไม่ได้เหมือนเดิมเพราะอยู่ tier สอง
ๆได้ ได้ หลังจากกูได้บ้านก่อนแค่นั้นแหละ
ได้บ้านอะไรบ้านมันมาสองหลังจะไหวเหรอกับดูไวโอเวอร์
บ้านบ้าน tier สองไง
บ้านไม่มีบ้าน tier สอง
ใช่เหรอมีแต่บ้านหนึ่งเหรอ
ใช่
แล้วคนไร้บ้านอย่างเราอะ
ก็ไม่มีที่อยู่ไงอยู่ข้างถนนเลงอ่ะ อยู่แลนด์ไง ตอสมันกลัวบีซีจะตายโห
อะไร
หลายๆคนยังรู้จริง
สวัสดีครับพี่ลี
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาพากูไปเลยเดี๋ยวกูเข้าไปแทงในแลนเลยมารถอยู่ไหน
แล้วเวลาบีซี <laughs> เนี่ยไปก็ไปรถตัวเองเลยก็ไปเนี่ยไอ้สุลต่านน้ำเงินตัวแรง
<laughs>
ไหนไหนลองกล้าคุยกล้ากล้ามีปากมีเสียงกับบีซีไหมอะอยากรู้อะ
กูเอง นั่นแหละ